ทำไมต้อง MegaDoor
ทำไมต้อง MegaDoor ล่ะพี่
อืม
อย่างแรกเลยครับ ประสบการณ์ช่างเราโหจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่ทวดยันมาถึงลูกหลานเนี่ย
อื ม อืม
ประสบการณ์มากกว่า หกสิบ ปี
โหหกสิบปี
ใช่ครับ
ยอด
แล้วก็ของเราเนี่ยสามารถสั่งทำตามแบบตามขนาดได้เลย ลูกค้าอยากได้แบบไหนขนาดเท่าไหร่
โอ้โห
สั่งทำได้
สั่งทำได้เลย
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็การเรียงสีไม้พี่ การเรียงสีไม้สำคัญนะ
อืม
ประสบการณ์ช่างเราเนี่ย เรียงสีสวยมาก ตั้งแต่สีอ่อนไปสีเข้ม สีเข้มมาสีอ่อนเนี่ย
อืม
เนียบแน่นอน
แม่งสุดยอด
ใช่ครับผม แล้วก็การเก็บงานพี่ โอ้โห ทุกตารางมิลลิเมตรนะพี่
โหมิลลิเมตรเลย
ใช่ครับ
โอ้
งานละเอียด เนียบ
อืม
ที่สำคัญเรามีหน้าร้านจริง
ที่ไหนที่ไหน
ธัญบุรีคลองสี่ปทุมธานีพี่ ไม่โกงล้านเปอร์เซ็นต์
อืม ล้านเปอร์เซ็นต์เลยไม่โกง
เออที่สำคัญส่งได้ทั่วประเทศ
โอ้โห
บนเกาะเราก็ส่งมาแล้ว
เฮ้ยจริงดิ
จริงดิพี่
บนเกาะก็ส่งมาแล้วโอ้โหแม่งสุดยอดเลย
ครับ โอ้
สุดท้ายคือต้องเลือก
เมกะดอ
MegaDoor
อย่าลืมนะครับ สนใจประตูหน้าต่างมินิมอล เลือก MegaDoor
เดี๋ยวนะตั้งยาวแล้วทำไมจำได้วะ
ก็ชอบอ่านนะพี่
เอ้าแล้วใส่แว่นทำไมนะ
มันแสบตาพี่
เออ
นึกถึงประตูหน้าต่างมินิมอล นึกถึง MegaDoor